สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเดินไปดูบ้านกันค่ะ ไปดูความคืบหน้าว่าบ้านปรับปรุงไปถึงไหนแล้วนะคะ เดินใช้เวลาเดินทางจากบ้านคุณย่าไปบ้านของตัวเองก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดินไปชิวๆนะคะ แบบไม่รีบ ที่นี่เขาแยกทางเท้ากับทางจักรยานชัดเจนนะคะ มีป้ายจักรยานบอกชัดเจน ทางจักรยานที่นี่นะคะ ก็จะเป็นทางที่จักรยานใช้ร่วมกับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กค่ะ และที่นี่นะคะก็จะมีสนามเด็กเล่นเยอะมากค่ะ ตามจุดต่างๆ ตามละแวกบ้านคนนะคะ
Mama. En één, twee, drie, vier, vijf, zes. Zes babyzwaantjes. Kijk, die gaat helemaal onder, de, onder water. Helemaal onder water.
ข้ามทางม้าลายที่นี่ปลอดภัยนะคะ อ่ะเร็วเร็วเร็วจะได้เร็ว
Gaan we lopen.
เร็ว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 จะได้ขี้เกียจเหรอวันเนี้ยขี้เกียจใช่ไหมขี้เกียจเดินใช่ไหม
Ja.
<laughs> ยะ
Ja.
ทุกคนเห็นถังขยะที่วางไว้ไหมคะ คือที่นี่เขาจะมีการเก็บขยะตามวันที่กำหนดนะคะ มีทั้งขยะเปียก พลาสติก กระดาษแยกตามวันเลยค่ะ
หรือพูดชัดๆสิลูก พูดใหม่สิ
Lopen? Nee? Nee, nog niet?
ไหน say hello.
Ja.
มาดูบ้านใช่ไหมครับ มาตรวจงานใช่ไหมครับ <laughs> บอกป้าป่าป้าป่าทำงานดีไหม ดีเหรอเนี่ย บอกป้าป่าไวๆนะ ใช่ไหม ป้าป่าทำงานคุโชทำไงนะคุโชทำไงนะมือไงนะเนี่ย เนี่ยป้าป่าคุโชใช่ไหมอ่ากินขนมเราป้าป่าอ๋อฮะ <laughs> เอ้าโอ้โอ้ไม่เป็นไรเอาใหม่นี่ทิ้ง มันร่วงแล้วเอาใหม่ไปตรวจงานครับทำหนูไม่ทำแบบนี้กับเบบี้โอเค
Baby.
อ๋อหนูจะเล่นในที่นั้นใช่ไหม
Ja.
อืม I love อืมอย่างนี้เหรอ
Ja.
อ๋อ แต่หนูทำไม่ถูก หนูไปบีบจมูกน้องไม่ได้นะคะ
No. Um, Mila.
อย่าทำตรงแก้มได้ลูก ทำเบาๆได้ แต่ตรงจมูกไม่เอานะ อร่อยไหมโอ้เอ้ย
Auto.
อาจิว
Auto.
อาจิว
Auto.
ปะปะ
Yo.
Goed gedaan.
Wat goed gedaan. Ja, goed gedaan.
Ja.
Ja, ik ben ook een beetje trots op mezelf.
Ja.
Ja. Kan je ook zijn.
Is apple.
Appel.
Yes. Is Suki, Suki.
สติกเกอร์ลูก
Mm, mm.
กินไม่ได้นะ แบบนี้ อร่อยไหมเอาไป
Papa ook eten.
ป้ากินแอปเปิลของหนูไง
Doe maar eten.
Ja.
Oh, doe, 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 Nina, Nina, Nina.
ไอ้อาสัตว์มาสัตว์ ลงมาดิ น้องยังถอนหายใจให้เลยเจเด้นอ่ะเฮ้ย
Nee, nee.
Oh, en daar komt die, hè. Oh, wat is dat?
ขอบคุณโอมายัง ขอบคุณครับยังครับ จะได้ครับขอบคุณโอมายัง
Ja, er moet centjes in en dan draaien en dan uh, komt een balletje uit.
ย่า
Nou, hier.
Ja, ga je nou zitten in dat karretje?
Nee, dat niet, dat niet.
De andere hebben we niet.
Die uit.
Gaan we straks openmaken, of niet? Ga je zitten?
Die nou heel veel beter.
Ja, balletje.
En
ขอบคุณครับ หนูขอบคุณครับโอมาหรือยัง
maka.
ขอบคุณครับ จะเริ่ม happy ไหมครับ
Happy birthday, happy birthday.
เช็ดก่อนเช็ดก่อน มันดำนะดูว่ามีหนวดสีดำ เห็นป่ะ เห็นตัวเองไหมมีหนวดสีดำด้วย เช็ดก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครั
Bye bye.
บ <laughs>